สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ krubeebee นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราเรียนเรื่องความสำคัญของสิ่งมีชีวิตไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาสรุปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนเห็นไหมคะเนี่ยในรูปนะคะก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เรามาดูว่าแต่ละรูปเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตแน่นอนต้องอะไรคะต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ เห็นไหมคะวัฏจักรของ น้องเป็ดนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นตัวเล็กๆ เป็นตัว เขาเรียกอะไร เป็นตัวกลางแล้วก็เป็นตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์นะคะ2นะคะลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือต้องขับถ่ายของเสียได้นะคะ ต้องขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะเหงื่อไคลหรืออุจจาระนะคะ3นะคะต้องมีการหายใจนะคะ4นะคะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าในรูปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าน้องไก่เขาโดนอะไรสักอย่างใช่ไหมเขาก็จะอ๋อเขาโดนน้องแมววิ่งไล่นะคะเขาก็จะมีการตอบสนองโดยการกระโดดหนีนะคะ4นะคะ5นะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำต้องกินอาหารและน้ำขาดอาหารและน้ำไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องสืบพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากของสิ่งมีชีวิตก็คือต้องเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะคะ ทีนี้เรารู้ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตแล้วเรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตบ้างนักเรียนรู้จักกันดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์หุ่นไล่กานะคะ อันนี้เป็นฟาร์มนะฟาร์มทุ่งนาเถียงนานะคะเรามาดูว่าลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้าง 1. สิ่งไม่มีชีวิตต้องไม่มีการเจริญเติบโตนะคะมีเท่าไหร่เท่านั้น สูงแค่ไหนแค่นั้นนะคะไม่มีการเจริญเติบโตเพิ่มไปอีกนะคะ 2. ไม่หายใจนะคะ 3. ไม่ต้องการอาหารและน้ำ 4. ไม่มีการขับถ่ายของเสียออกมา 5. ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 6. ไม่มีการสืบพันธุ์ค่ะและสุดท้ายไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ได้เอง สิ่งไม่มีชีวิตต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ เช่นในนี้นะคะรถแทรกเตอร์มันจะ ถ้าไม่มีคนขับมันจะเคลื่อนไหวได้เองไหมคะ เคลื่อนที่ได้เองไหมคะ มันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เอง ต้องอาศัยมนุษย์ในการขับนะคะทีนี้เรามาดูใบงานของเรานะคะ มีอยู่3แผ่นนะคะ3ใบงาน3หน้าตั้งแต่หน้า18 19และ20นะคะ อันนี้จะเป็นการ เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบของ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบวาดแผนผังลงมาเลยนะคะวาดตารางก็ได้นะคะไม่ต้องวาดภาพก็ได้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรไม่มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เอามาจากปลาทองที่นักเรียนทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไหมมีการกินอาหารไหมนะคะวาดเป็นตารางลงมาเป็นวาดภาพลงมาก็ได้นะคะ ก็แล้วก็มาสรุปผมว่าปลาทองเนี่ยปลาหางนกยูงเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูบีพิมพ์ให้นะคะปลาทองจัดเป็นสิ่งมีชีวิตไหมนะคะอ่ะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็เขียนสิ่งมีชีวิตตรงนี้นะคะ แทรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูบีเขียนให้นะ เขียนไปเลยปลาทองเป็นสิ่งมีชีวิต ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะปลาทองมีการ อะไรคะหายใจนะคะหายใจ มีการหายใจ มีการหายใจ ปลาหางนกยูงนะคะครูบีขอโทษนะคะ มีการหายใจแล้วมีการอะไรอีกคะเคลื่อนที่ได้ไหมปลาหางนกยูงว่ายในน้ำว่ายได้ไหมคะ มีการเคลื่อนที่ พิมพ์ไปเลยนะคะเคลื่อนที่ มีการขับถ่ายนะคะขับถ่าย9รอ9แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะต่อไปก้อนหินล่ะก้อนหินจะเป็นสิ่งมีชีวิตไหมก้อนหินหายใจไหมคะถ้าไม่หายใจก็แสดงว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะทีนี้โอเคเรามาดูหน้า19หน้า19แค่ติ๊กถูกเองค่ะดูภาพนะคะภาพแรกคือภาพตะบองเพชรนะนักเรียนคิดว่าต้นตะบองเพชรเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็แค่ติ๊กถูก ลงไปแค่นี้เองนะคะภาพที่2เป็นบอลลูนนะคะบอลลูนมีชีวิตไหม นะคะหรือไม่มีก็ติ๊กถูกไปแค่นั้นเอง ทีนี้ ใบงานอันสุดท้ายก็คือใบงานที่หน้าที่20นะคะทำเฉพาะข้อ2นะคะข้อ3ไม่ต้องทำนะคะ ขีดติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะใน ข้อความที่ให้มาว่า มันตรงกับสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตแค่นั้นเองนะคะเสร็จนะคะส่งถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมที่นักเรียนส่งมาให้คุณครูบีนะคะเดี๋ยวคุณครูบีจะเข้าไปเช็คภายในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่17 สิงหาคมนะคะไม่เกิน 5 โมงเย็นนะคะค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ